เมื่อคิดให้ดีโลกนี้ประหลาด บุพเพสันนิวาสที่ประสาทความรักพิรม คู่ใครคู่เขา รักยังคอยเฝ้าชม คอยพิรม เรื่อยไป
ขอบน้ำควางหน้าขอบฟ้าควางกัน บุพเพยังสรรประสบ ให้ได้พบศพรักกันได้
ให้ได้พบศพรักกันได้
ห่างกันแค่ไหน เขาสูงบังกันไว้ รักยังได้บูชา ความรักศักดิ์ศรี รักไม่มีพรมแดน รักไม่มีศาสนา ไม่มีศาสนา แม้ใคร บุญญาได้ครองกันมา พรหมลิขิตพาชื่นใจ
พาชื่นใจ
รักเหมือนโคถึกที่คึกพิโร
รักเหมือนโคถึกที่คึก
ธ ความรักเช่นนั้นให้โทษ
ความรักเช่นนั้น
จะไปโกรธโทษรักไม่ได้ ไม่ใช่บุพเพสันนิวาสแน่ใจ รักจึงได้ แรมรา
ไม่มีพรมแดน
ศาสนา แม้ใคร บุญญาได้ครองกันมา พรหมลิขิตพาชื่นใจ
พาชื่นใจ
รักเหมือนโคถึกที่คึกพิโร
รักเหมือนโคถึกที่คึก
ธ ความรักเช่นนั้นให้โทษ
ความรักเช่นนั้น
จะไปโกรธโทษรักไม่ได้ ไม่ใช่บุพเพสันนิวาสแน่ใจ รักจึงได้แรมรา
คุณพี่คะ คุณพี่จะรีบไปไหนล่ะคะ
ฉันจะลงไปข้างล่างหน่อยเธอยังไม่นอนเลยพี่สมัย
ดิฉันยังไม่ง่วงหรอกค่ะ คุณพี่หิวเหรอคะ เดี๋ยวดิฉันลงไปหาอะไรมาให้ทานดีไหมคะ
ไม่ต้องหรอกฉันไม่ได้ลงไปหาอะไรกินนะนะ อ่าฉันจะไปเดินเล่นที่สนามอะ
ถ้าอย่างนั้นดิฉันไปด้วยสิคะ คืนนี้พระจันทร์เต็มดวงด้วย บรรยากาศดีออก
อย่าเลย ฉันไปคนเดียวดีกว่านะเธอนอนซะเถอะ ข้างล่างอากาศเย็นจะตายตอนนี้
ดิฉันชอบอากาศเย็นๆค่ะ โรแมนติกดีออก คุณพี่ไปเดินคนเดียวก็เหงาแย่นะสิคะ ให้ดิฉันไปเป็นเพื่อนเดินดูพระจันทร์นะคะ เดี๋ยวดิฉันไปหยิบผ้าพันคอก่อนนะคะ คุณพี่คอยนะคะ เดี๋ยวเดียวค่ะ
คุณนิด ยังไม่ไปนอนอีกเหรอคะ
ยังหรอกจวง นานๆฉันถึงจะได้ออกมานั่งเล่นเดินเล่นข้างนอกห้องสักที ฉันยังไม่ง่วงหรอก
พระจันทร์ดวงโตโตนะคะ
ยิ่งโตยิ่งสว่าง สว่างจนมองไม่เห็นดาวเลย คุณย่าชอบมาดูพระจันทร์มากเลยรู้ไหม ไม่แน่นะ คุณย่าอาจจะเคยมานั่งตรงนี้ แล้วก็แหงนหน้าดูพระจันทร์เหมือนกับฉันอย่างนี้ก็ได้ อืม อยากรู้จังเลยว่า ระหว่างคุณย่ากับฉัน ใครจะมีความทุกข์ใจมากกว่ากันในบ้านมหาศักดิ์
เออ คุณนิดไม่หนาวเหรอคะ อากาศเย็นออก
อากาศเย็นแค่เนี้ย ฉันไม่เดือดร้อนหรอก
เออคุณพี่คะ ดิฉันพันคอให้นะคะคุณพี่ดูสิคะ อากาศเย็นๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะเป็นไข้ ดิฉันอุตส่าห์ไปเอาผ้าพันคอมาให้ นะคะ นะคะดิฉันพันให้นะคะ
ฉันไปนอนก่อนนะจวง
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวสิคะคุณนิด คุณนิดคะคุณ
พรุ่งนี้วันหยุดนะคะ เราไปหาอะไรอร่อยๆทานกันนอกบ้านไหมคะ เอ๊ะเห็นคุณแม่เปรยๆว่า จะไปเฝ้าเสด็จด้วยคุณพี่ไปด้วยกันไหมคะ นะคะ
ไปสิ แต่ฉันไปได้แค่ครึ่งวันนะตอนบ่ายมีธุระที่กรม
คุณพี่คะ พระจันทร์อยู่ทางโน้นค่ะ คุณพี่มัวแต่มองอะไรอยู่ได้คะ ดูสิคะนั่นไงคะกลมกลมค่ะคุณพี่คะ ดูสิคะ
อืม
คุณนิดขา คุณนิด คุณนิดขา
มีอะไรจ๊ะป้า
คุณนิดออกมาเดินเล่นเถอะค่ะ
โหป้าไม่ล่ะ
อีกแล้ววะโธ่พูดไม่เชื่อ นี่ถ้าหากคุณนิดไม่ออกไปเดินเล่นแล้วจะเสียใจนะจะบอกให้นะ วันนี้ไม่มีใครอยู่เลยในบ้านนี้คุณนิดจะออกไปเดินเล่นทำอะไรต่ออะไรให้เบิกบานใจสบายใจได้เลยคุณใหญ่อนุญาตทุกอย่างและคุณใหญ่รับรองว่าไม่มีใครมานั่งค่อนขอดว่ากล่าวคุณนิดเป็นอันขาดค่ะ อืม
ป้า ป้ารู้ได้ยังไงว่าเขาจะกลับกันค่ำอ่ะ
ไม่รู้หรอกก็เดาเอาสิ
อ้าว
นี่ก็ฉันได้ยินคุณเพชรสมัยเขาพูดเขาบอกว่าเขาจะไปโน่นไปนี่อะไรตั้งหลายแห่งนะ
อืม
ยังไงยังไงมันก็ต้องกลับค่ำแล้ววะ
แล้วถ้าเขากลับมาเร็วล่ะ
ถ้าเขากลับมาเร็วแกก็รีบไปตามคุณนิดมาสินะแล้วฉันจะได้คอยรับหน้าคุณนายน้อมไว้ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าทำไมต้องรีบด้วยถามหน่อย
ทำไม อ้าว
คุณนิดจะเป็นนักโทษเหรอถึงต้องคอยหลบๆซ่อนๆคนพวกนั้นน่ะถามหน่อยดิ
แหม จวงเอ้ยถ้าหากก็ไม่คอยหลบคอยซ่อนได้ดีอ่ะปัจจันหน้าก็เข้าก็ด่ากันแหลกแค่นั้นเลยวะ
อ้าว ด่าสิดีด่ามาเลยฉันจะได้ด่าตอบปัดเถอะฉันน่ะไม่ทนนิ่งเฉยแบบคุณนิดหรอกนะป้าจะบอกให้ ฉันน่ะมันแค่ขี้ข้าเฮ้ยไม่มีอะไรเสียหายอยู่แล้วด่าเป็นด่า
ใช่ไม่มีอะไรเสียหายฉันไม่ว่าแต่คุณนิดจะเสียหายหนักก็เพราะแกเข้าใจเปล่าแหม นี่นั่งอยู่นี่นะคอยดูต้นทางให้ดีนะเนี่ยคอยอย่างนี้เออแกแกตั้งมาไว้ดีฉันจะไปดูลาดเราก่อนนะแล้วเผื่อยังไงเอานี่ไปตามคุณนิดเข้าใจป่ะ อย่ามีอารมณ์บอกยังไงก็เชื่อสิโถ่เอ้ย
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงแล้วว่าคุณนิดแกไปเดินเล่นอยู่ที่ไหน
แหมแกก็ไป สวนข้างหลังบ้านนั่นแหละนะแกไม่ไปไกลนักหรอกเพราะไอ้ที่แถวนั้นน่ะมันรกมันมีใครก็เดินไปเดินมากันแล้ว อยู่เนี่ยนะไปเดี๋ยวจะไปดูลาดเอา
นี่หือสนจังเลยนะเรานี่หึ
สวัสดีครับ คุณวนิดา